วาดแขนส่งขึ้นด้านบนประกบมือดันสะโพกไปด้านหลังเปิดอกโค้งหลังเท่าที่ไหวค่ะหนีบต้นขาด้านในเข้าหากันและทีแกนกลางลำตัวหายใจออก ดันสะโพกไปด้านหลังแล้วพับตัวไปด้านหน้าเอื้อมมือสองข้างจับไปที่ข้อเท้า ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่ปลายเท้าค่ะ วางมือเต็มมือข้างเท้าค่ะถอยเท้าขวาไปสู่ด้านหลังไกลๆค่ะ Horse Riding Pose ค่ะ ขาขวาตึงขาซ้ายตั้งฉากค่ะ ลากหลังเท้าขวาลงค่ะ ลากหลังเท้าขวาลงเชิดอก สามยืดช่วงหน้าขาขวานะ หนึ่งค่ะจากตรงนี้ถอยสะโพกไปด้านหลังหลังยืดขาซ้ายค่ะให้นิ้วเท้าซ้ายชี้เข้าหาตัวค่ะหายใจออกพับตัวลงค้างไว้สาม พับไม่ลงไม่เป็นไรนะค่อยๆยืดเส้นใต้ขาซ้ายสอง หนึ่งค่ะบิดเท้าซ้าย เลื่อนมือไปวางข้อเท้าซ้ายจิกเท้าขวา ลอยเข่าค่ะ ก้าวซ้ายขึ้นขวาสู่ท่า downward facing dog โน้มลำตัวไปด้านหน้า เข่าขาวางพื้น สไลด์ตัวขึ้น up dog หายใจออกยกอกลงจิกปลายเท้าลงสะโพกขึ้น downward facing dog ก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะอัสมาลันจาสนะค่ะหายใจออกลาบหลังเท้าซ้ายค่ะจิกปลายนิ้วมือ กดสะโพกเชิดอกขึ้นยืดหน้าขาซ้ายกันนะสาม สอง หนึ่ง ยืดขาขวาตึงถอยสะโพกไปด้านหลังปลายเท้าขวากระดกชี้เข้าหาตัวค่ะหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกพับตัวลงหาขาขวาเท่าที่ไหวนะใครเอาหน้าผากแนบไปที่หน้าแข้งได้ลองดูค่ะใครไม่ไหว เอาเท่าที่ไหวนะให้รู้สึกเส้นใต้ขาได้ยืดตึงก็โอเคนะคะ อย่ากดดันตัวเองนะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว อีกหนึ่งรอบลมหายใจค่ะ แล้วบิดขาขวาเลื่อนมือ ข้อเท้าลอยเข่าซ้ายก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ หายใจเข้ายืดอก flat back หายใจออกพับลำตัวลง พับลำตัวหาหน้าขาค่ะเราพยายามโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานเลื่อนมือมาจับหลังเท้าค่ะ หายใจวางมือเต็มมือข้างเท้าถอยขวาไปทางด้านหลังค่ะ Horse Riding Pose ค่ะ จากนั้นวางเข่าขวาลงค่ะลาบหลังเท้าขวาลงขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย เชิดอกขึ้น จากตรงนี้ยกลำตัวตั้งตรงกลับมาค่ะหมุนหัวไหล่ดึงสะโพกกลับมาค่ะให้ขาซ้ายตั้งฉาก ทิ้งแขนดิ่งลงหาพื้นค่ะหายใจเข้าค่ะส่งสองแขนยืดขึ้นด้านบน หน้าขาขวาจะรู้สึกยืดตึงนะทำไมเอาหน้าท้องเก็บอย่าแอนหลังนะ จากตรงนี้นะลดมือซ้ายลงเท้าสะเอว หายใจออกบิดอกไปทางด้านซ้าย เลื่อนแขนขวาขัดกับขาซ้ายแล้วเลื่อน มือซ้ายมาประนมกับมือขวาค่ะบิดลำตัวบิดได้ค้างไว้แค่นี้ได้เลยค่ะ อย่าให้ไหล่จมนะอย่าให้น้ำหนักตัวพักอยู่ที่หน้าขาซ้ายนะ ดันอก พนมมืออยู่กึ่งกลางหน้าอกค่ะใครไปต่อได้จิกเท้าขวาค่ะเดี๋ยวลอยเท้าขวายืดตึงๆค่ะ ไปค่ะอยู่ตรงนี้สาม สอง หนึ่งค่ะ คลายมือค่ะมือขวาวางไว้ด้านนอกเท้าซ้ายค่ะ แล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน สาม สอง หนึ่งค่ะลดมือซ้ายลงค่ะเลื่อนมือข้อมเท้าซ้ายค่ะปรับเท้าขวาให้เฉียงสี่สิบห้าองศาค่ะบิดเท้าให้แคบกลับลงมาค่ะค่อยๆลุกขึ้นมายืนค่ะปรับสะโพกหันตรงไปด้านหน้าค่ะ ปรับระยะให้เรารู้สึกว่าเรายืนมั่นคงนะเราจะยืนบิดตัวกลับค่ะเช็คดูค่ะ จับตรงปุ่มสะโพกแล้วมันจะมีกระดูกแหลมๆนะ สะโพกทั้งสองข้างหันตรงไปทางด้านหน้านะคะ แต่ตรงนี้เลื่อนมือไปทางด้านหลังอ้อมมือไปจับศอกฝั่งตรงข้ามมี option แรกนะใครไหวไปต่อได้ประนมมือด้านหลังได้เลยเป็น reverse namaskar เลือก option ที่ตัวเองโอเคนะยืดตัวยืดหลัง หายใจออกพักตัวจากแกนกลางลำตัวจะขอสักครึ่งทางก่อนนะเราใช้กล้ามเนื้อบริเวณขา ต้นขาด้านในหนีบเข้าหากันนะคะ เราบอกร่างกายว่าเราจะเริ่มยืดหน้าขากันแล้วนะข้อไหล่ไม่ต้องโหนนะคะ ขาซ้ายจะสั่นๆหน่อยนะ โอเคค่ะค่อยๆคลายมือออกค่ะวางมือลงที่พื้นค่ะข้อเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดตัวเราจะทำสามเหลี่ยมบิดตัวนะ เอามือขวาวางไว้หน้าแข้งซ้ายได้นะ beginner นะส่งแขนซ้ายยืดขึ้นด้านบน หรือถ้าใครไม่ถนัดจริงๆเอาบล็อกต่อแขนได้นะใครความยืดหยุ่นดีเลื่อนมือขวาวางไว้นอกขอบเท้าซ้ายได้นะ จะได้บิดตัวเพิ่ม สาม สอง หนึ่ง เพียงพอแล้วลดมือซ้ายลงค่ะวางมือข้อเท้าซ้ายจากนั้น ถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาสู่ท่า downward facing dog กดสะโพกห่างหู ไอ้กดหัวไหล่ห่างหูลงสะโพกขึ้นค่ะ ใครแรงเหลือนะวิญญาณสาไปกับจอยนะโน้มลำตัวไปด้านหน้า plank pose ค่ะ หายใจออกเข่าอกคางวางพื้นค่ะ จะจุลงก้าค่ะ วางลากหลังเท้าลงหายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog หายใจออก downward facing dog หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมืออัสจากอัสพอดันจัสนะ ค่อยๆลากหลังเท้าซ้ายลงค่ะวางเข่าซ้ายลงค่ะขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย ยืดเส้น hip flexor ด้านซ้ายนะหายใจเข้าตั้งลำตัวตรงกันมาค่ะดึงสะโพกกลับ กลับลงมาสองแขนยืดลงด้านล่างหัวเข่าขวาตั้งฉากนะจ๊ะหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นหาเหลือหายใจเข้าค่ะหายใจออกลดมือขวาลงมาเท้าสะเอวแล้วส่งแขนซ้ายขัดกับขาขวาบิดอกไปทางด้านขวาเยอะๆค่ะ เลื่อนมือขวามาประนมค่ะ อย่าทิ้งน้ำหนักลงหาขานะดันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ใช้แรงขา active แกนกลางลำตัวแกนกลางลำตัวนะคะ beginner อยู่แค่นี้ได้เลย ใครไหวจิกเท้าซ้ายแล้ว ยกเข่าซ้ายขึ้น สาม สอง หนึ่งค่ะคลายมือออกค่ะมือซ้ายวางไว้ด้านนอกขาขวาแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานใครที่ข้อศอกแอ่นนะ พยายามดันข้อศอกซ้ายตั้งกันเอาไว้นะถ้าใครศอกแอ่นนะสาม สอง หนึ่ง ค่อยๆลดมือขวาลงค่ะเลื่อนมือมาข้อเท้าปรับเท้าซ้ายเป็นเฉียงสี่สิบห้าองศาค่ะ ยืดเท้าขวาให้ตึงๆค่ะยกลำตัวขึ้นมาค่ะปรับระยะของขาให้ได้ก่อนนะถ้าขากว้างไปขยับให้มา ให้รู้สึกยืนอย่างมั่นคงได้นะ ใครที่สะโพกยุบยบขยับเท้าซ้ายออก นิดนึงได้จะได้บิดสะโพกไปด้านหน้าได้นะ แต่ระยะได้แล้วเนาะ ใคร option หนึ่งนะเอาศอกเอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามใครไหว reverse namaste ได้นะคะพนมมือไปด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลงยืดตัวยืดอก ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายค่ะเท้าซ้ายและเท้าขวารับน้ำหนักเท่าๆกันนะขมวหน้าท้องเก็บ สาม สอง ลำตัวขนานพื้นนะคะ หนึ่ง ค่อยๆคลายมือออกค่ะส่งมือไว้ข้อเท้าค่ะใครไม่ไหวเอาบล็อกมาต่อได้นะหายใจเข้าหายใจออกสามเหลี่ยมบิดตัวค่ะส่งมือขวาทวิตบิดลำตัวมือซ้ายวางด้านในขอบเท้าขวาหรือวางด้านนอกก็ได้นะถ้าด้านนอกจะยืดเพิ่มหน่อยนิดนึง ทำเหนียวหน้าท้องเก็บนะ ตึงสุดๆเลยเท่าเนี่ย หายใจสบายๆสาม สอง หนึ่ง วางมือข้อเท้าค่ะ ทีนี้ถอยเท้าขวาไปด้านหลัง ถ้ามีแรงเหลือวิญญาสะได้เลยหรือจะใครไม่ไหวแล้ว อยู่ในท่า downward facing dog ได้นะคะโน้มลำตัวไปด้านหน้าถ้าใครไหวนะแข็ง เข่าข้างวางพื้นเชิดรับหลังเท้าสไลด์ลำตัวขึ้น up dog ท่าคานค่ะ กระจายนิ้วทั้งสี่ออกกว้างๆค่ะจิกปลาย นิ้วลง จัด alignment เหมือนเดิมหัวไหล่ข้อศอกอยู่ตรงกันนะคะข้อต่อสะโพกและหัวเข่าอยู่ตรงกันนะคะ cat cow เขมวหน้าท้องเก็บก่อน แล้วค่อยๆเชิดอกเชิดคาง หายใจออกเขมวหน้าท้องโก่งหลัง เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะหายใจเข้าหย่อนหน้าท้องเชิดอกเชิดคางกระดกก้นมือมีแรงผลักพื้นตลอดเวลาหายใจออกเขมวหน้าท้องโก่งหลังหุบสะบัก เก็บคางชิดอกค่ะราบหลังเท้าค่ะหายใจออกเชิดอกเชิดคางขึ้น cat cow ท่าบริหารกระดูกสันหลังที่เราทำบ่อยที่สุดนะ กลับมาท่าโต๊ะค่ะกอดเข่าชิดอกค่ะรวบขาชิดติดกันกอดเข่าชิดอก
โก่งหลังเอาน้ำหนักจรดหัวเข่าค่ะ slow down สักครู่ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ
แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะดีท็อกในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ